ดูจากโครงสร้างแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นปราสาทประธาน และมีขนาบข้างอยู่ตรงนู้น ตอนนี้ผมกำลังอยู่ทางด้าน คูน้ำปราสาทนครวัด เป้าหมายตอนนี้คือต้องการที่จะไปปราสาทแห่งหนึ่ง ที่ชื่อว่ากาปิละปุระ มันต้องวิ่งเลียบเข้าไปในป่าตรงนี้
ที่จริงมีไปอีกทางหนึ่งคือวิ่งเข้าป่าตรงมุมคูน้ำนครวัดด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ตรงนั้นจะใกล้และง่ายกว่า ผมเคยไปทางนั้นมาครั้งหนึ่งแล้ว ส่วนทางที่ผมกำลังไปนี้เป็นอีกทางหนึ่งที่มาจากหมู่บ้าน คืออยากลองเส้นทางที่ผมไม่เคยไปดูบ้างครับ ทางในป่าแบบนี้เส้นทางสามารถเปลี่ยนได้ ปีนี้ใช้เส้นทางนี้ปีหน้าอาจใช้เส้นทางใหม่ เพราะเส้นทางเก่าไม้ล้มขวางหรือไม่ต้นไม้ขึ้นปิดเส้นทาง หรือไม่ก็เป็นหลุมโคลนหลุมทรายจนใช้ไม่ได้ เรื่องหลงทางนั้นคงไม่ เพราะเป็นพื้นที่ป่าที่จำกัดกระจุกตัวอยู่แค่อุทยานประวัติศาสตร์เท่านั้น วิ่งตรงไปเรื่อยๆก็จะไปโผล่ถนนเส้นใดเส้นหนึ่งอยู่ดี
คอยหลบขี้วัวเป็น
ถ้าจะหลงก็หลงเพราะโดนผีหลอกเท่านั้นแหละครับ
หย่อมๆ
ทางแบบนี้ก็มีแต่ชาวบ้านเขาใช้กัน โดยมากก็จะมาเก็บเศษไม้ไปทำฟืน หรือไม่ก็มาตีผึ้งหาเห็ดหาของป่าไปตามเรื่อง เชื่อว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาลุยแบบผมหรอกครับ แต่อาจจะมีคนพื้นที่เอาจักรยานเสือภูเขาเข้ามาขี่เล่นบ้างก็ได้ การใช้เส้นทางป่าแบบนี้ ผมไม่แนะนำให้เข้ามาหน้าฝนครับ เพราะคงเละเทะยุงก็เยอะแล้วก็เสี่ยงกับไม้ผุหล่นลงมา ใครดวงซวยก็อาจจะได้ไปเฝ้าพระยมก่อนเวลาอันควร มันไม่แน่ไม่นอนครับ ขนาดเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ยังมีต้นไม้ใหญ่หน้าประตูเมืองนครธมล้มลงมาทับคนเสียชีวิตเลย เกิดขึ้นบนถนนที่คนใช้สัญจรเป็นปกติด้วย
เดินมาถึงปราสาทละ
ดังนั้นช่วงไหนที่มีลมพัดแรงๆ ก็ไม่ควรเข้ามาในป่าแบบนี้ครับ
นี่
และก็ไม่ควรไปอยู่บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่งไม้แห้งผุ
ถึงแล้ว กาปิละปุระ Temple Mid tenth Century West Entrance ที่นี่เขามีการขุดแต่ง นั่น West Entrance อันนั้นก็ต้องเป็น East Entrance เท่าที่ผมรู้คือมีการพบจารึกอยู่ที่นี่หลายหลัก
เขาพบจารึกนานมากแล้วตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ มีหลักหนึ่งระบุปีมหาศักราช แปดเก้าศูนย์ แปลงเป็นปีคริสต์ศักราชคือ เก้าร้อยหกสิบแปด เข้าใจว่าเป็นปีที่สร้างปราสาทแห่งนี้ เป็นเวลาล่วงมาก็ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด ปีมาแล้ว ตรงกับช่วงรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ห้า ท่านเพิ่งขึ้นครองราชย์ใหม่ๆเลยครับ และก็มีระบุชื่อกปิละปุระ ซึ่งเป็นชื่อเดิมของสถานที่แห่งนี้ ที่จริงชิ้นส่วนจารึกนั้นแตกหักไม่ครบ บางส่วนก็ลบเลือน ตอนหลังเขาเจอและเอามาประติดประต่อจนอ่านได้ความ ชิ้นที่เป็นจารึกแบบสเตลหรือเป็นแผ่นหินกำกับเลขไว้เป็น เค สามศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่ Angkor Conservation ส่วนที่เป็นจารึกกรอบประตูกำกับเลขเป็น เค ห้าเจ็ดแปด และ เค ห้าเจ็ดเก้า ปัจจุบันอยู่ที่ National Museum ที่พนมเปญแน่นอนว่าเนื้อหาในจารึกมักขึ้นต้นด้วยการภาวนาต่อเทพเจ้าประจำศาสนสถาน และที่แห่งนี้ก็ได้แก่พระหริหระ ก็คือเทวรูปที่เป็นการรวมภาคของพระวิษณุกับพระศิวะอยู่ในองค์เดียวกัน
ฐานอะไรเอ่ย นี่ฐานโยนี
ในจารึกมีบอกชัดเจนว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ห้าเป็นโอรสของพระเจ้าราเชนทรวรมันผู้เป็นกษัตริย์องค์ก่อนหน้า และยังระบุชื่อขุนพลคู่บัลลังก์หรือเสนาปฏิที่ชื่อ มรตานโขนศรีวิเรนทรวรมัน ผู้ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นพระราชครูและพราหมณาจารย์อีกด้วย
ดูจากโลง ฉะนั้นปราสาทหลักก็อยู่ที่หลังนี้ แล้วก็มีปราสาทข้างตรงนี้และตรงนี้ ปราสาทข้างตรงนี้ คิดว่าน่าจะเป็นบรรณาลัย เพราะว่ามีประตูอยู่หันหน้าเข้าตัวปราสาทหลัก ปราสาทหลักอยู่ตรงนี้ แต่ปราสาทหลังนี้ไม่ใช่ประตูอยู่ด้านนี้นี่เป็นอีกปราสาทหนึ่ง เออ แต่ตรงนี้เนี่ยใช่ หันหน้าทางทิศตะวันตก เนี่ยปราสาทที่ประตูอยู่หันหน้าทางทิศตะวันตก นี่คือปราสาทประธาน มีมณฑป จากแปลน เนี่ยผ่านมณฑป อันตาระ แล้วก็ตัวปราสาทประธาน คือตรงนี้ สังเกต เป็นอิฐเนี่ย
นอกจากนี้ในจารึก เค สามศูนย์ศูนย์ ที่มาจากปราสาทหลังนี้ที่ให้ชื่อว่าจารึกนครวัด มีกล่าวถึงท่านสารวัชยมุนีผู้ที่เกิดในอารยเทศ เข้าใจว่าคือประเทศอินเดีย และยังมีชื่อกษัตริย์ในสมัยปลายเมืองพระนคร ได้แก่พระเจ้าสรินทรวรมัน ที่ได้ประดิษฐานรูปพระแม่คงคาและบัลลังก์ทองคำที่ยโสธรตตากะ หรือบาลายแม่บุญตะวันออกในปัจจุบัน และที่น่าสนใจคือ การกล่าวคำสรรเสริญต่อพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวร เสมือนกับวราหะหรือหมูป่าอวตารของพระวิษณุ ที่ได้กอบกู้โลกจากการจมน้ำ และก็ยังกล่าวถึงพราหมณ์ที่ชื่อว่าวิทเยสถิมัน ผู้ที่เป็นโหตาของกษัตริย์มาตั้งแต่สมัยของพระเจ้าสุรินทรวรมันและพระเจ้าสรินทรชัยวรมัน ผู้เป็นบรรพกษัตริย์ ดังนั้นจารึกนี้จึงเป็นหลักฐานที่ระบุชื่อกษัตริย์องค์สุดท้ายของอาณาจักรขอม ที่มีปรากฏอยู่ในจารึก เพราะหลังจากกษัตริย์พระองค์นี้ก็ไม่มีชื่อกษัตริย์ขอมจารึกบนแผ่นหินอีกเลย พระองค์ครองราชย์ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด หลังจากนี้ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นยุคมืด ที่มีหลักฐานข้อมูลทางประวัติศาสตร์น้อยมาก และไม่มีการสร้างปราสาทหินอีกเลยก็ว่าได้ เวลาผ่านไปอีกร้อยปีเศษ คือในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด กองทัพเจ้าสามพระยาจากอโยธยาก็ได้เข้ามายึดเมืองพระนครได้ และในปีถัดมา กษัตริย์เขมรก็ได้ย้ายเมืองหลวงลงไปอยู่ทางใต้ อารยธรรมของโบราณที่มีมา หกร้อยยี่สิบเก้า ปี ก็ได้ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์
น่าจะเป็นเนินปราสาทอีก เสาประดับกรอบประตู โอ้ขึ้นจนไม่เห็นลายเลย ผมเคยมาทีนึงนานละ นานมากละ
จากรูปที่ผมเคยถ่ายไว้จะเห็นลายบนเสา มีลักษณะเป็นลายใบไม้หนึ่งใบขนาดใหญ่ เป็นศิลปะสมัยต้นเมืองพระนคร แสดงว่ามีปราสาทเดิมอยู่ก่อนแล้ว อยู่ก่อนหน้ารัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ห้าเป็นร้อยร้อยปี
ฐานรูปเคารพอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ยังมีจมดินอยู่ตรงนั้นด้วย
ในจารึกยังมีการสาปแช่งต่อผู้ที่ขัดคำสั่งของกษัตริย์ ให้ถูกไฟแผดเผาตราบเท่าที่พระอาทิตย์และพระจันทร์ยังคงอยู่ แต่สำหรับผู้ปฏิบัติตามคำสั่งของกษัตริย์ก็ให้มีแต่ความผาสุกตราบจนโลกมลาย
เหนียงอะไร
ชื่นมื่นไปชั่วลูกหลานและยังได้ไปอยู่กับพระหริชั่วนิรันดร์ปลปล เนื้อหานี้ผมแปลสรุปมาจากนักโบราณคดีฝรั่งเศสที่ได้บันทึกไว้นะครับ ผมแปลตามความเข้าใจของผมเองไม่ได้มโนหรือฝันเอาเอง
ปราสาทกาปิละปุระแห่งนี้ อยู่ไม่ไกลจากคูน้ำนครวัด ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เข้ามาในป่า เชื่อว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยจะรู้ครับที่นี่ไม่ค่อยเข้ามาเพราะที่มันเปลี่ยว ตอนนี้เราจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวา ถ้าไปทางขวานี่จะวิ่งตัดป่าตรงเข้าไปหมู่กำแพงเมืองปราสาท นครธมเลยหมู่กำแพงเมืองนครธม ลองดูแล้วกัน เป็นยังไง